ในคลิปนี้ นำเสนอเพื่อนๆ YouTube ตลาดโรงโป๊ะ ภาพที่เห็นก็คือแปลงนี้มันมีพื้นที่10 กว่าไร่นะ เราก็จะปลูกฝรั่งกิมจู แต่ ตอนนี้ยังปลูกไม่ได้ฝนยังไม่ตก ก็รอให้ฝนมันตกก่อน ครับเราก็จะดำเนินการ ก็จะการเอารถไถมาไถพรวนในร่องระหว่างยาง คือเราปลูกยางก่อน คือเป้าหมายเราปลูกยางพารา ระยะห่างหว่างร่องก็4 เมตร และในหว่างร่องนี้แหละ เราจะเอา ฝรั่งไปใส่ในระหว่างร่อง ซึ่งเมื่อก่อนนะ เราก็จะใช้กล้วยน้ำว้า กล้วยหอม ปลูกระหว่างร่องนะมันก็ได้ผลดีนะครับเพื่อนๆ แต่แปลงนี้เป็นแปลงที่เราอยากมันใกล้น้ำนะเพราะที่ อีกฝั่งหนึ่ง มันติดคลองสาธารณะเป็นคลองใหญ่ ข้างหน้าเป็นถนนดำใหญ่ ซึ่งมันสะดวกถ้าเราจะทำ สวนฝรั่งขึ้นมาสักแถวหนึ่งคือ ถ้าเราปลูกได้ผลผลิตแล้วเราสามารถนำมาขาย บนถนนเนี่ยมันใกล้ไงเราไม่ต้องไปส่งเขาแล้วก็ขายเองนี่แหละ มันมีแหล่งน้ำเพื่อนๆ มันจะเห็นแหล่งน้ำอยู่เห็นไหม คือแปลงที่เรานี่คือแปลงที่ จะปลูกเราก็มาถ่ายแล้วมันจะมีแหล่งน้ำคือคลองสาธารณะเป็นคลองใหญ่นะ จริงๆตอนนี้หน้าแล้งอยู่ น้ำก็จะขึ้นคลองเลย จริงๆแล้วมันคือเต็มเสมอคลอง ซึ่ง ประโยชน์ดีแล้วมันคือตรงนี้แหละเพื่อนๆมันก็จะมีน้ำนี่แหละซึ่งเราทำอะไรก็ได้ วันนี้ก็จะมาเซเวนะมาดูว่าเตรียมความพร้อมว่าจะปลูกเมื่อไหร่ดี แต่วันที่ผมไปทำเนี่ยฝนมันตกวันนี้หน่อย มันก็ได้แค่ไถที่ไว้อย่างเดียว เดี๋ยวก็เราก็รอจังหวะ เราจะบอกว่าฝนมันตกมาหนักหน่อยแล้วก็เอาของปลูกทันทีเลยปลูกวันเดียวให้เสร็จเลย มันก็จะทันเหตุการณ์กัน คิดไว้อย่างนั้นนะ ครับอีกส่วนหนึ่งของชายล่างติดคลองแล้วมันจะเป็นไม้ผลยืนต้น มันจะเป็นมังคุด มันก็จะมีมังคุดขึ้นอยู่ ซึ่งมังคุดเนี่ยมันก็มีตายไปบ้างแต่เราก็จะเริ่มแซมขึ้นมาใหม่ ปลูกแซมให้ฝนตกก่อน ฝนตกขึ้นมาก่อนเราก็จะปลูกแซมขึ้นมาทันทีเลยอันนี้แค่รอจังหวะฝนอย่างอื่นก็เตรียมพร้อมหมดแล้วล่ะ พันธุ์ ก็เตรียมพร้อมไว้แล้ว รอแค่ฝนตกให้อย่าให้ทิ้งช่วง พื้นที่ตรงนี้พื้นที่ชายคลองนะ ซึ่งน้ำมันท่วม ในคลิปก่อนนะเพื่อนก็จะเห็นว่าน้ำมันท่วมคลองอยู่ ตอนนี้ก็เอาดินมาโถมไว้ป้องกันน้ำมันท่วมขึ้นมาในสวนนั่นแหละ พอท่วมเยอะๆนานๆก็10 กว่าวันเนี่ยต้นไม้ก็จะตาย เลยคิดว่า เอาดินโถมซะ มันก็จะช่วยได้ แต่ยังไม่ได้รอนะเพราะว่าเพิ่งโถม เดี๋ยวรอให้หน้าน้ำปีนี้ก่อน เราก็จะรู้ว่ามันท่วมถึงหรือเปล่า ถ้าหากท่วมถึงเราก็จะปรับปรุงในปีหน้า มันต้องรอหน้างานนะถ้าน้ำท่วมเราค่อยปรับ เพื่อนๆถ้าใครมีก็ นี่ครับภาพที่เห็นนี่แหละ ใครมีที่ชายคลองก็ลองไปปรับใช้ได้นะเพื่อนๆเราก็จะนำภาพมาเสนอ ในช่วงที่มันมีฝนตกแล้วดูอาการที่จะเป็นอย่างไร ตอนนี้ก็ดูพื้นฐานไปก่อน นี่ครับพื้นที่ชายล่าง ชายนี้มันชายต่ำ ซึ่งน้ำท่วมทุกปี น้ำท่วมก็จะมาครึ่งสวนเลยนะ เพื่อนๆครึ่งสวนเลยเนี่ยตรงนี้จะถูกน้ำท่วมหมดเลย เพิ่งปีนี้ปีแรกที่เราเอาดินมาโถม ก็จะลองวัดดูว่ามันจะท่วมอีกไหม มันจะขึ้นมาจากชายคลองได้อีกหรือเปล่า แล้วเลยจากสวนนี้ไปข้างบนเนี่ยคือข้างบนแล้ว มันก็เป็นที่เนินหน่อยก็จะปลูกยางพารา ครั้งแรกเป้าหมายคือปลูกทุเรียนเนี่ย แต่ทุเรียนมองแล้วคน ที่จะมาทำอ่ะให้ปุ๋ยให้ยามันหาไม่ได้ เพราะทุเรียนคือใช้ปุ๋ยใช้ยาสูง ผลผลิตดีก็จริงอยู่แต่การใช้ปุ๋ยใช้ยาก็กลัวอันตรายอย่างอื่นไอเราจะทำเองอ่ะ มันก็ไม่สะดวกนะ อาชีพมันก็ไม่สะดวกคือเราค้าขายด้วย จะไปทำสวนอีกกลัวจะไม่สำเร็จ ก็เลยขอยุติ โดยการเอายางมาใส่แทน แต่ก็ไม่เป็นไรถ้าเกิดเรามีคน ที่จะทำได้แล้วก็เอาทุเรียนมาใส่ได้ทันทีแล้วเพื่อนๆ เพราะยางเราก็ออกทีหลังก็ได้ไม่ใช่ปัญหาหรอก ปัญหาคือการดูแลจัดการสิ่งสำคัญ ตอนนี้เราก็เดินดูอยู่ครับผมก็ เดินสะเงอะสะงะแล้วครับนั่นแหละ เพราะตอนนี้มันเย็นแล้วจะ5 โมงแล้วจะกลับมาเปิดร้านที่บางละมุง ตอนนี้ผมอยู่ที่น้ำตกเขาชะเมาอยู่นะพื้นที่นี้คือหลังโรงพยาบาลน้ำตกเขาชะเมา ตอนนี้มัน4 โมงกว่าใกล้5 โมงแล้วผมก็อยู่ที่สวนนี้เลยเนี่ย ก็เสร็จจากตรงนี้ก็จะกลับไปค้าขาย นะครับสะเงาะสะแงะเลยนะครับนั่นแหละ <laughs> อ่ะเพื่อนๆ ใกล้จบคลิปแล้ว โชคดีนะเพื่อนๆแล้วพบกันในคลิปหน้าสวัสดีนะเพื่อนๆสวัสดีครับ